เรือนร่างอันปราศจากวิญญาณนอนสงบนิ่ง ปรากฏในเบื้องหน้าท่านทั้งหลายนั้น เป็นของคุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัย ซึ่งได้จากญาติมิตรไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยอาการอันสงบ ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัย คณะเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วย สามี ลูกหลานและญาติญาติขอกราบขอบพระคุณ ท่านประธานในพิธีและผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ที่ได้เกียรติแก่ผู้วายชนและครอบครัว มาร่วมพิธีฌาปนกิจศพในวันนี้ เพื่อเป็นการไว้อาลัย และรำลึกถึงผู้วายชนเป็นวาระสุดท้าย ดิฉันขอนำเรียนประวัติ และคำไว้อาลัยมาเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติ เพื่อกรุณาทราบโดยสังเขปดังนี้ คือดังใบโพแก้วถึงกลางผูล้น ถูกสายลมพัดเหนื่อยหน้าต้นบ่อวยขึ้นทุกท่านเอ่ย ตลอดระยะเวลา 50 ปี คุณงามความดีที่คุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัย ได้สั่งสม ปฏิบัติด้วยชอบประกอบด้วยบุญ คงเป็นอนุสติแบบอย่างของความดีงาม อย่างเราท่านทั้งหลายได้บ้างมากพอควร ในฐานะของลูกผู้กตัญญู ในฐานะของแม่ผู้สร้างลูก ในฐานะของภรรยาผู้เป็นคู่สร้างคู่สม ผู้เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกๆ และในฐานะของชาวพุทธผู้มีจิตใจใฝ่ในบุญกุศล ความดีงามอยู่เสมอ เพื่อเป็นเกียรติและอนุสรณ์คุณงามความดี อย่างคุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัย คนที่ทุกท่านผู้มีเกียรติได้กรุณาเดินทางมาร่วมงานฌาปนกิจในครั้งนี้ คุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัย เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2516 ที่บ้านศรีวิเชียร ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของคุณพ่อสมศรี คุณแม่จันหอม สุวรรณกูฏ มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 11 คน ดังนี้ 1. นางสุคน คำศรี ยังมีชีวิต 2. นายโชติ สุวรรณกูฏ ยังมีชีวิต เสียชีวิตแล้วนะคะ ประธานอภัยนะคะ 3. ร้อยตรีอัธมานนท์ สุวรรณกูฏ ยังมีชีวิต 4. สิบตำรวจโทมนตรีสุวรรณกูฏยังมีชีวิต 5. นายพงไทยสุวรรณกูฏเสียชีวิตแล้ว 6. นางสุภรักษ์สุวรรณกูฏยังมีชีวิต 7. นายชาติชายสุวรรณกูฏยังมีชีวิต 8. นายสำริดสุวรรณกูฏยังมีชีวิต 9. นางพรทิพย์ภาวพรหมยังมีชีวิต 10. นางอุบลวรรณเวียงวลัยผู้วายชน และ 11 นายกิติศักดิ์สุวรรณกูฏ ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ คุณแม่อุบลวรรณเวียงวลัยเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากการศึกษานอกระบบอำเภอน้ำยืน ได้สมรสกับนายสามารถเวียงวลัย มีบุตรธิดาจำนวน2 คนดังนี้ 1. นายธิติพงษ์เวียงวลัย จบชั้นปริญญาตรีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาโทรคมนาคมและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี 2. นางสาวสุภกรเวียงวลัย กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนน้ำยืนวิทยา การงานคุณแม่เป็นคนที่มีความขยัน คุณแม่จึงเปิดร้านซักรีดฝีมือดีที่ลูกค้าติดใจในการให้บริการที่บ้านเลขที่ 74 หมู่ที่ 10 บ้านศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คุณแม่อุบลวรรณเวียงวลัย เป็นภรรยาที่ดีและเป็นคุณแม่ที่แสนประเสริฐของครอบครัว ท่านถนอมเลี้ยงดูลูกทั้งสองด้วยความรัก ให้ความอบอุ่นแก่ลูกเหมือนร่มโพร่มไทรที่ให้ความร่มเย็นแก่ผู้ที่อยู่ใต้ร่มเงา ท่านพยายามสอนให้ลูกทุกคนเป็นคนดี มีศีลธรรม ซื่อสัตย์สุจริต มีความขยันหมั่นเพียร และดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง โดยที่คุณแม่เองเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องเหล่านี้ ความตั้งใจอันแน่วแน่ของคุณแม่ ที่จะปลูกฝังให้ลูกเป็นคนดีมีคุณธรรม และสนับสนุนให้ได้รับการศึกษาที่ดี ได้ผลิดอกออกผลอย่างงดงาม คือลูกได้ตอบสนองปณิธานของคุณแม่ด้วยการตั้งใจศึกษาเล่าเรียน จนจบการศึกษาประสบความสำเร็จในชีวิต โดยนิสัยส่วนตัวแล้วนะคะ คุณแม่เป็นคนมีอารมณ์ดี มีน้ำใจ ขยันขันแข็ง โอบอ้อมอารี รับผิดชอบ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เรียบง่าย เป็นที่รักและนับถือของลูกหลานและเพื่อนบ้านตลอดมา ศรัทธาและยึดมั่นในศีลธรรม หมั่นทำบุญสม่ำเสมอ และยังใจบุญสุนทาน มีจิตอันเป็นกุศล ถวายที่ดินจำนวน 16 ไร่ 1 งาน 82 ตารางวา ที่บ้านเกษตรพัฒนา ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อสร้างวัดป่าอุบลวรรณสวรรค์ทิพย์ให้เป็นศาสนสถานที่อยู่คู่กับพระพุทธศาสนาสืบต่อไป คุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัย มีโรคประจำตัวคือมะเร็งเต้านม คุณแม่รักษาและพบแพทย์มาโดยตลอด สามารถดำเนินชีวิตได้เป็นปกติ กระทั่งเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 อาการของคุณแม่กำเริบ สามีและญาติญาตินำส่งโรงพยาบาลน้ำยืน แต่อาการของคุณแม่กลับทรุดลง ทางโรงพยาบาลน้ำยืนจึงส่งคุณแม่เพื่อรักษาอาการต่อ ที่โรงพยาบาลศูนย์สรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี กระทั่งเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2566 คุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัย จึงได้จากครอบครัวอันเป็นที่รักและแสนอบอุ่น ตลอดจนญาติพี่น้องไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยอาการอันสงบ สิริอายุได้ 50 ปี ซึ่งการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัย ครั้งนี้ยังความเศร้าโศกเสียใจอาลัยรัก แก่สามีลูกหลานและญาติมิตรอย่างสุดซึ้ง ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดี ที่คุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัยได้ประพฤติบำเพ็ญมาโดยตลอดชีวิต ตลอดถึงบุญกุศลที่ลูกหลานและญาติมิตร ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศในกาลครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัย หนุนส่งให้ดวงวิญญาณ คุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัย ไปสถิตเสวยอุดมสุข ในที่วิมานสุคติสถาน ในสัมปรายภพด้วยเทอญ อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัย ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้น แก่คุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัยด้วยเทอญ กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ที่คุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัย ได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลัง อำนวยผลดลบันดาล และส่งดวงวิญญาณ คุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัยไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้นำแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตั้งใจนั่งสงบนิ่งพอประมาณ เพื่อเป็นการไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณ คุณแม่อุบลวรรณ เวียงวลัยไปสู่สุคติในสัมปรายภพ เรียนเชิญค่ะ